ใกล้จะสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ แค่คีย์บอร์ดเคสอลูมีหน้าจอมันก็คงธรรมดามากไป เพราะตอนนี้ XVX K เจ็ดสิบห้า Pro ใส่หน้าจอมาแบบ โอ แอล อี ดี พร้อมสเปคสุดครบถ้วนในราคาแค่ สองพัน กลางๆ น่าสนใจมากๆกับรุ่นนี้ คิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งสำหรับคีย์บอร์ดเคสอลูไร้สายมีจอ กดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่ง mechanical keyboard รุ่นใหม่ที่มีวางจำหน่ายในไทยโดยร้าน Gaming Planet ค่ะหลายๆคนอาจจะเห็นรุ่นนี้ผ่านตาบ้างแต่ว่าเป็นที่ร้านจีนเนาะแต่บอกได้เลยว่าร้านไทยราคาเบากว่ามีอยู่จริงค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มใน section แรกกับการ unbox เนาะโดยของด้านในที่ให้มาค่ะก็จะมีตัวคีย์บอร์ดใบคู่มือสอนการใช้งานรวมไปถึงว่าใบ Quick Guide อ่านเร็วๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน ตัวของแถมอย่างอื่นนะคะ จะมีสวิตช์สำรองมาให้ สาม ตัวค่ะ มี ยู เอส บี Receive สำหรับ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Keycap เสริมไว้ตกแต่งเพิ่มเติม สายการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type A to Type C เป็นสายถัก และที่ดึงสวิตช์ที่ดึง Keycap แบบ ทู in วัน สำหรับการดีไซน์ของเจ้า XVX K เจ็ดสิบห้า Pro ค่ะ จะเป็นคีย์บอร์ดไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแน่นอนจุดเด่นของรุ่นนี้คือมีหน้าจอมาให้ แล้วตัวหน้าจอที่ให้มานี้ค่ะจะเป็นชนิดหน้าจอ โอ แอล อี ดี ทำให้ภาพเนี่ยสีสดใส มีความชัด และก็ถือว่าเป็นแบรนด์แรกๆที่ใส่มาเป็นจอ โอ แอล อี ดี และจอสีนั่นเอง โดยปกติแล้วเนี่ยแค่จอ ที เอฟ ที เฟสว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะ แต่รุ่นนี้เขาอยากจะ advance มากขึ้นนะคะ ให้ภาพมันดูแบบโอ้โห โดดเด้งกว่าเดิม รวมไปถึงว่าราคาของน้องก็ไม่ได้แรงมากเกินไปด้วยค่ะ น่าสนใจมากๆ ส่วนหน้าจอนี้นอกจากจะใส่ภาพจิ๊บต่างๆได้แล้วก็ยังเอาไว้ดูสถานะคีย์บอร์ด เช่นแบตเตอรี่การเชื่อมต่อ หรือใช้สลับโหมดการเชื่อมต่อเลือกโหมดไฟได้ในจอนี้เลย โดยวิธีการควบคุมนะคะ สามารถกดที่ปุ่มฟังก์ชันบวกปุ่ม Page Up Page Down หากได้ค่าที่ต้องการแล้วก็สามารถกดฟังก์ชันบวก Enter เพื่อตกลงได้ค่ะ พอได้ลองใช้งานตัวนี้เนี่ยทำให้เฟซนึกถึงตัว Zoom 75 เลยนะคะ เพราะว่าหน้าจอมีขนาดค่อนข้างใหญ่ หรือจะให้เทียบสู้กับตัว เอ็น ดี เจ็ดสิบห้า ตัวนี้เฟซว่าจอก็ดีกว่าด้วย ถัดมาที่เรื่องของงานวัสดุค่ะ เป็นคีย์บอร์ดเคสอลู ถ้าเพื่อนๆสังเกตตัวเคสเขาจะหลอมเป็นชิ้นเดียวกัน ไม่ได้มีแยกเคสบนล่าง และตัวน้ำหนักคีย์บอร์ดค่ะจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสาม กิโล ถามว่าหนักไหมก็ถือว่าหนัก แต่เมื่อเทียบบางตัวอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ ถือว่าระดับกลางๆกับเคสอลูแบบนี้ แล้วก็สีสันที่มีให้เลือกตอนนี้จะมีสองสีนั่นคือสีม่วงและก็สีฟ้ แน่นอนว่า Color Tone ของเขาดูแบบพาสเทลหน่อยๆ น่ารักมากๆ และพลิกมาดูที่พอร์ตการเชื่อมต่อค่ะ จะให้มาอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางตัว body พร้อมกับมีสวิตช์เอาไว้เปิดปิดโหมดการเชื่อมต่อไร้สาย และสวิตช์ toggle ไว้สลับ Layout Mac แล้วก็ Windows ค่ะ หากเราพลิกมาที่ด้านล่างเนอะจะมี feet ยางมาให้ทั้งหมด สี่ มุมด้วยกัน ส่วนเฟรมสีดำตรงนี้ไม่ได้เอาไว้แค่ตกแต่งอย่างเดียวค่ะทุกคนน้องสามารถถอดออกได้ ซึ่งการถอดออกได้นี้ก็เพื่อรองรับการ ดี ไอ วาย เพิ่มเติมนั่นก็คือการใส่แบตเตอรี่เพิ่มอีกหนึ่งก้อนโดยวิธีการเปลี่ยนเนี่ยทางแบรนด์มีทำคลิปไว้เรียบร้อยนะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้ ส่วนแบตเตอรี่หนึ่งลูกที่ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยจะขนาดอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ค่ะ จริงๆก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันแบตหมดง่ายไปหน่อยก็ซื้อมาเพิ่มกันได้เลยถัดมาเรามาพูดถึงเรื่องของโครงสร้างคีย์บอร์ดกันบ้างนะคะ ตัวนี้ประกอบมาแบบ Leaf Spring Gasket ทุกคนแน่นอนว่ามีความเด้งความ flex ส่วนวัสดุเพจค่ะจะใช้เป็น พี ซี มีการ mod โฟมมาให้ด้านในหลายชั้นอยู่นะ ตัว Stabilizer ค่ะเป็นแบบ plate mount มีการ P-loop มาให้แล้วเรียบร้อย และลึกลงไปสุดเลยก็คือ พี ซี บี หัวใจหลักค่ะ มีความบางอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิล แล้วก็ยังตัด flex cut มาให้แล้วเรียบร้อย โดยภาพรวมเดิมๆเนี่ยเฟซว่าเพียงพอต่อการใช้งานและหากใครอยากจะ mod นิดหน่อยๆ อย่างเช่นการ hot swap อันนี้ก็มีการรองรับนะคะ ใส่ขาสวิตช์ได้ทั้ง สาม pin แล้วก็ ห้า pin ถือว่าเป็นการ customize ที่ basic สุดๆ และส่วนข้อสังเกตจากที่ลองใช้งานมานะคะ เอาจริงคืองานวัสดุอะไรเงี้ยมันมันดูดีมากๆเลยนะ แต่จุดเดียวที่ติดคือคีย์บอร์ดมันเหมือน balance ไม่ดีสักเท่าไหร่มีความโยกเยก ซึ่งเฟซได้คีย์บอร์ดมา สอง ตัวก็เป็นทั้ง สอง ตัวเลย โดยวิธีแก้นะคะก็คือให้หาแผ่นรองเมาส์มาวาง อันนี้ก็จะช่วยได้ในเบื้องต้น ในด้านของ keycap ที่ให้มานะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นวัสดุพลาสติก พี พี ที ความหนา หนึ่งจุดเจ็ด มิล ชนิดโปรไฟล์เป็นเชอร์รี่ค่ะ แล้วก็ทำการตกแต่งโทนสีมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้เข้ากับสีนั้นๆเลย โดยฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ จะทำมาเป็นเทคนิคสี double shot ค่ะ ส่วนฟอนต์ภาษาไทยจะเป็นการยิงเลเซอร์ลงไป หากเราเอานิ้วลูบเนี่ยจะมีความขรุขระเล็กน้อยนะคะ ส่วน texture ผิวจะมีความสากนิดหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทางร้าน Gaming Planet เนี่ยก็มีให้เลือกทั้งแบบ ink ล้วน แล้วก็เพิ่มฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ตามใจเพื่อนๆที่แบบอยากใช้งานกันเลย ซึ่งตัว Keycap เองก็แต่งมาให้แล้วน่ารักมากๆค่ะ ฝั่งของโหมดการเชื่อมต่อนะคะ รุ่นนี้รองรับแบบ tri mode เลยค่ะ ทั้งเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth เชื่อมต่อได้ สาม อุปกรณ์พร้อมกัน เรื่องประสิทธิภาพการใช้งานนะเฟซ test ครบทั้ง สาม โหมด ไม่เจอการกระตุกสัญญาณขาดหรือว่าอะไรรบกวนต่างๆ โดย Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เอาไปใช้เล่นเกมเฟซก็ยังไม่ได้เจอ delay อะไรมากนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบ latency ต่ำๆ ก็เป็นแนะนำแบบเสียบสายเนาะ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อค่ะ หากใครเปิดสวิตช์ตัวคีย์บอร์ดด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้งานแบบ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็ทำการเสียบ ยู เอส บี Receive ให้เรียบร้อย จากนั้นกดฟังก์ชัน Page Up หรือว่า Page Down เพื่อเข้าสู่เมนู Connect ที่หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะคะ จากนั้นก็กดฟังก์ชันบวกปุ่ม Enter แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้หน้าจอในการควบคุมโหมดการเชื่อมต่อได้เลย ส่วน Bluetooth เนี่ยอาจจะมี in detail เพิ่มเติมนะคะ คือเราต้องเลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะเชื่อมต่อด้วย หากเราเลือกเรียบร้อยแล้วใน iPad ของเราก็จะมีขึ้นว่า Bluetooth Keyboard ก็สามารถกดเชื่อมต่อได้เลยแค่นี้เอง มาถึงในส่วนของ Mechanical Switch ของเราค่ะ รุ่นนี้ทาง XVX ใช้สวิตช์ที่ทางแบรนด์ผลิตเอง แล้วก็ตั้งชื่อว่า XVX Medium Purple Switch เป็น Linear Switch ที่กดง่ายค่ะ แรงต้านน้อย ใช้น้ำหนักอยู่เพียงแค่ สี่สิบแปด กรัมเท่านั้น น้องทำการ lube อะไรมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าตาน้องก็จะแบบขาวๆม่วงๆ น่ารักมาก โดยโทนเสียงที่ออกมาค่ะ จะมีความแบบว่าติดแหลมหน่อยๆ แต่นุ่มๆนะ รวมไปถึงว่าด้านในตัวคีย์บอร์ดมีการ mod โฟมมาให้ทำให้ออกโทน soft creamy มากขึ้น ยังไงเราลองไปฟัง sound test กันสักนิดนึงค่ะ เผื่อเพื่อนๆโดนตก เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากฟัง Sound Test กันไป ส่วนใน session นี้เนี่ยเฟซขอแนะนำฝั่งของโปรแกรมกันบ้าง รุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้งานผ่าน Windows เนาะเดี๋ยวเฟซจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อให้การใช้งานคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยแถบหน้าแรกค่ะจะเป็นการ Key Mapping สามารถ custom ปุ่มเป็นฟังก์ชันต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มปุ่มมัลติมีเดีย คีย์ลัด combo key สามารถตั้งค่า macro แล้วก็ยัง record ได้ทั้ง keyboard Input Mouse Input เลยค่ะ แล้วก็เฟซเนี่ยขอข้ามมาที่การตั้งค่าหน้าจอเลยแล้วกัน น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดในโปรแกรมเลย แนะนำจุดแรกหากเวลาที่หน้าจอของเราไม่ตรง สามารถกด Time Sync ได้นะคะ เพื่อปรับเวลาให้ตรงกับคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ส่วนใครที่ต้องการจะตั้งภาพไฟล์ GIF ดุกดิกไปมาเนี่ย ก็ให้กดที่ Import นี้ค่ะ เพื่อเลือกรูปที่ต้องการ โดยเฟซแนะนำเป็นขนาดภาพ สิบหกต่อเก้า นะคะ ก็จะได้ภาพแบบเต็มจอ แล้วก็โปรแกรมเนี่ยจะไม่มีฟีเจอร์ crop ภาพมาให้ แนะนำว่าไปเลือกภาพที่ต้องการมาก่อน แล้วก็เข้าไปที่ตัว Easy GIF จากนั้นปรับเป็นไซส์ สิบหกต่อเก้า ค่ะ ก็จะได้ภาพที่พอดีกับหน้าจอมากขึ้น หลังจากเราเลือกภาพได้แล้ว อย่าลืมที่จะกด Upload to Keyboard ด้วยนะคะ น้องก็จะทำการโหลดเข้าคีย์บอร์ดนิดนึง รอจนเสร็จก็จะได้ภาพมาอยู่ในตัวคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของเมนูถัดมานะคะก็จะเป็นการตั้งค่าโหมดไฟ หากใครไม่ถนัดตั้งค่าผ่านตัวจอ ก็เข้ามากดที่ตัวโปรแกรมได้จะมีให้เลือกเต็มๆแบบ สิบเก้า โหมดเลย สามารถตั้งได้ทั้งความสว่าง ความไวทิศทาง แล้วก็จะมีสีให้เลือกหลากหลายมากกว่านี้เนาะ โดยตัวโปรแกรมค่ะจะมี overlay ให้ดูแสดงตัวอย่างแต่ละ preset ซึ่งจากการใช้งานมาเนี่ยโหมดไฟปรับสว่างสุดแล้วก็ยังไม่ได้สว่างมากนะคะ อยู่ระดับกลางๆ แต่ข้อดีคือรุ่นนี้เนี่ยมันปรับค่อนข้างละเอียดได้เยอะ นอกจาก preset ที่ให้มาก็ยังมีโหมดไฟแบบรายคีย์ด้วย สามารถวาดอะไรก็ได้ตามที่เพื่อนๆชอบเลย รวมไปถึงยังมีโหมดไฟแบบแบ่งโซน ในโปรแกรมเนี่ยเราสามารถเลือกได้หลาย preset ใส่ไว้ในบอร์ดนี้บอร์ดเดียว หรือโหมดไฟตามจังหวะเสียงเพลง อันนี้ก็มีเช่นเดียวกัน คือโหมดไฟมันเยอะมากจริงๆนะคะ แต่ติดที่ไฟมันอาจจะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ หากอยู่ในห้องที่สว่างมากๆนั่นเอง และหน้าสุดท้ายของตัวโปรแกรมค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่า general ทั่วไป อย่างเช่น key response time หากใครไปใช้เล่นเกมก็สามารถตั้งที่ level หนึ่งไปได้เลยนะคะ ก็จะมีการตอบสนองที่ไวที่สุด สามารถตั้ง sleep mode ได้ค่ะ อยากจะให้ปิดคีย์บอร์ดอัตโนมัติเพื่อประหยัดแบตตั้งแต่ หนึ่ง นาทีถึง สามสิบ นาที รวมไปถึงว่าคีย์บอร์ดอ้องๆ เล่นจนน้องเละไปแล้วก็สามารถรีเซ็ตตรงบริเวณนี้กันได้ หลักๆ โปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ด้วยกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นคีย์บอร์ด XVX K เจ็ดสิบห้า Pro นะคะ เป็นแบรนด์เครือ Womier ที่ทำมาได้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ หากใครสนใจเนาะทางร้าน Gaming Planet วางจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าบาท แล้วก็มีรับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีทุกคน หลายๆคนถ้าเกิดเข้าไปดูในแอปส้มเนี่ยก็จะเห็นว่า อ้าว ร้านจีนอ่ะมันขายแค่ สองพันห้าร้อย นะพี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Gaming Planet เนี่ยเฟซกดโค้ดมาได้นะคะ อยู่เพียงแค่ สองพันสี่ร้อย เท่านั้น คือร้านเขาอะใช้โค้ดลดได้เยอะมากๆ แต่ถ้าเป็นร้านจีนมันอาจจะไม่ได้ลดเยอะเท่านี้นะคะ ยังไงก็ลองไปเลือกดูเอาแล้วกัน แต่อย่าลืมว่าเขามีประกันศูนย์ไทยให้ด้วยเนาะ ก็คุยกับร้านคนไทยได้แบบ easy มากขึ้น ถ้าเพื่อนๆมีคำถามส่วนไหน หรือใครที่ใช้บอร์ดตัวนี้อยู่อยากจะมารีวิวแนะนำป้ายยาเพิ่มก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย